ทุกคนครับมีใครกำลังจะขึ้นร้อยดาวแต่ขึ้นไม่ได้สักทีเพราะเจอตัวละครเอาเปรียบชาวบ้านอย่างบีโลซิเนเทียเอรันดอร์ตัวละครพวกนี้ไหมครับวันนี้เนี่ยผมมีแนวทางการแก้ทางบวกกับการไต่ rank การฟาร์มป่าให้ขึ้นร้อยดาวแบบง่ายๆด้วยตัวละครของ Ryoma ครับรูนไอเทมพลังแฝงจะเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเชครับแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่กันกับแนวทางการเดินเกมของ Ryoma ใน patch ปัจจุบันนะซึ่งเอาจริงเนี่ยคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าผมจะเน้นไปในแนวทางการเดินเกมนะครับ ไอ ดี ที่เอามาพาขึ้นร้อยดาวแนวทางการขึ้นร้อยดาวก็จะเป็น ไอ ดี ประมาณ เก้าสิบห้า ขึ้น เก้าสิบหก ดาวประมาณนี้นะครับก็อยู่ไม่ห่างกับร้อยดาวมากแล้วความเข้มข้นก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะงั้นมั่นใจได้ว่ามันก็เป็น rank ใกล้ๆกันแหละอ่ะในการออกไอเทมก่อนเลยแล้วกันนะครับรูนเทพพลังแฝงก่อนเข้าไปดูในเกมเนาะก็ต้องบอกว่าในส่วนของเซตไอเทม Ryoma ครับมันออกได้หลายแบบนะแต่ว่าผมจะเน้นเป็นเซตที่เอาไว้เดินเกมเร็วๆเดินกับเพื่อนง่ายๆนะฮะก็เซตจะเป็นเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นดาบฟาร์มตามปกติเนาะเพราะว่าเกมนี้เราเอามาเล่นฟาร์มป่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะขึ้นรองเท้า ลด cooldown เลยโดยที่ไม่ออกดาบฟาร์มกลางต้องบอกความเอ่อข้อดีและข้อเสียก่อนนะครับข้อดีที่ออกแบบนี้เลยเนี่ยเพราะว่าเราจะมีลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้สกิลหนึ่งสกิลสอง ulti ได้บ่อยขึ้นเติมไฟได้ดีขึ้นนะครับ damage ก็จะมาเร็วขึ้น mobility จะสูงขึ้นมากๆเลยแต่ข้อเสียครับคือเราจะเห็นไอเทมดาบฟาร์มใช่ไหมครับไอเทมดาบฟาร์มเล็กเนี่ยมันจะให้เปอร์จากการ kill มอนเนี่ยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ดาบฟาร์มกลางเนี่ยมันจะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วสามารถกด punish ใส่หัวศัตรูได้นั่นหมายความว่าเวลาเราฟาร์มอะไรแบบเนี้ยครับเลเวลของเราอ่ะการที่ออกปุ๊บปุ๊บแล้วขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะช้ากว่าการที่เราแบบขึ้นดาบฟาร์มเล็กขึ้นดาบเอ้ยขึ้นดาบฟาร์มเล็กดาบฟาร์มกลางแล้วก็มาค่อยมาขึ้นรองเท้านะครับความต่างจะแค่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็มี damage ต่างกันแบบนิดๆหน่อยๆซึ่งส่วนตัวผมมองว่าสามารถมองข้ามได้ครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้เวลเยอะๆก็ออกเป็นดาบฟาร์มกลางแล้วค่อยรองเท้าก็ได้แต่ผมมองว่ามันเสียเวลาเดินเกมออกแบบนี้ดาบฟาร์มรองเท้าดาบฟาร์มกลางแล้วก็ขึ้นไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะไม่ขึ้นดาบฟาร์มใหญ่นะครับต่อให้ดาบฟาร์มใหญ่มันจะบวก damage เยอะบวกลด cooldown บวกเขาเรียกว่าเจาะเกราะเพิ่มมาด้วยเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ดีมันก็ไม่ได้แย่แต่ถ้าอยากจะเร่งเกมเร็วๆเร่ง damage แรงๆเนี่ยผมแนะนำขึ้น Broken เลยเพราะว่าเรามีรองเท้าลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก buff ฟ้ามันก็เป็นประมาณแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละเพียงพอละนะครับเรามาออก damage ก่อนดีกว่าเราจะได้ตีแรงๆนะครับก็แนะนำว่าขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เป็น Broken Spear เลยเร่ง damage นะครับพอเร่ง damage เสร็จปุ๊บค่อยมาขึ้นเป็นดาบฟาร์มใหญ่นะครับพอดาบฟาร์มใหญ่เสร็จปุ๊บครับถ้าเราอยากจะเร่ง damage สุดๆนะครับให้ขึ้นเป็นดาบแดงได้เลยแต่ว่าถ้าเราอยากจะช่วยทีมนะครับแบบ slow ให้ slow ให้ทีมเพราะว่าออก Diminish เนี่ยตีปกติใช้สกิลอะไรเงี้ยศัตรูก็ติด slow แล้วเราก็อึดขึ้นกดดาบแล้วก็อึดขึ้นนะครับเรียกได้ว่า ช่วยทีมแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองก็จะเป็นดาบ Diminisher ในชิ้นที่สี่นะครับการออกไอเทมรวมๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับขึ้นมาปุ๊บนะครับก็จะเป็นเซตประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นครับชิ้นที่ห้าส่วนตัวผมจะออกเป็นดาบแดงเร่ง damage แล้วก็เป็นเกาะเกิดนะสำหรับ Ryoma สายนี้ครับแนะนำว่าให้เร่งเกมให้จบเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะ Ryoma เก่งในช่วง ต้นเกมกลางเกมนะครับในตอน late game เนี่ย Ryoma มันจะไม่ค่อยหวือหวาหมาเห่าอะไรสักเท่าไหร่แต่มันก็มี damage มันก็มี stun มี slow อยู่นะแต่ไม่ได้เวอร์เท่าช่วงกลางเกมนะครับเพราะกลางเกมเวลาหาทรัพยากรได้เยอะเนี่ยมันจะเก่งมากๆในส่วนของตัวละคร Ryoma นะในส่วนของเซตผมก็เลยเซตเป็นประมาณนี้นะครับพลังแฝงก็เหมือนเดิมครับเป็น คิวแล้วได้เลือดได้ mana เนี่ยไอ Ryoma ไม่มี mana แต่ก็ได้เลือดก็ทำให้ตายยากขึ้นนะแล้วก็เป็นในส่วนของ Deadly Call เร่ง damage Curse of Death เร่ง damage นะครับ Act of Sacrifice เร่ง damage Holy Verdict เร่ง damage นะครับ rune ก็เป็นตามปกติเลยครับ Onslaught Assassinate Dragon Claw เน้นเร่ง damage แรงๆมีเจาะเกาะนะครับเสียบหายเสียบหายเสียบหาย Challenger Skill ก็เป็น Punish ฟาร์มป่าแค่นั้นนะครับประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กันฝากกดให้กันด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาติวเข้มแนวทางการเดินเกมของ Ryoma ใน patch ปัจจุบันนะครับว่าเล่นยังไงฟาร์มยังไงเดินเกมยังไงให้โหดนะครับคลิปนี้ดูจบผมบอกเลยว่าคุณเล่น Ryoma เป็นฟาร์มโหดขึ้นได้แน่นอนอย่างแรกเลยครับเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมออกดาบฟาร์มสองร้อยห้าสิบแล้วผมขึ้นรองเท้าลด cooldown เลยเพราะว่าผมอยากจะเดินเกมโหดๆนั่นเองนะครับการออกรองเท้าลด cooldown ก่อนดาบฟาร์มจะทำให้เราเวลช้าลงแต่จะทำให้เราเดินเกมได้ดีขึ้นนะฮะขั้นตอนแรกครับเวลาฟาร์ม Ryoma ผมชอบเริ่ม buff ฟ้าแต่ว่าผมเขาเรียกว่าเริ่มฝั่ง buff ฟ้าแต่ผมจะเอา creep หลังป้อมเห็นไหมเอาตรงนี้แล้วก็เอาตัวเล็กแล้วค่อยเอา buff ฟ้าสาเหตุที่ทำแบบนี้ครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือไม่เคยดูแข่งนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มช้าลงนิดหนึ่งเว้ยแต่ว่าถ้าศัตรูเอาง่ายๆนะครับสองนาที Objective เกิดใช่ไหม Dark Slayer เกิดมังกรเกิด Dark Slayer อยู่บนหัวผมสมมุติศัตรูเอา Dark Slayer เสร็จปุ๊บวิ่งเข้าป่านะครับ Dark Slayer ตายเข้าป่ามันจะเห็นฟ้าเกิดเลยถ้าเราเริ่มฟ้าก่อนแต่ถ้าเราเริ่มเริ่มฟาร์มแบบนี้ครับต่อให้เขาเอา Objective เสร็จปุ๊บแล้วเขาเข้ามาเวทป่าเราเขาจะไม่เห็นว่า buff ป่าเราเกิดนะครับอ่านี่คือข้อดีนะครับใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวรอสองนาทีเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับหลังจากฟาร์มเสร็จครับผมแนะนำว่าให้วิ่งมา tag กลางนะครับย้ำว่า tag นะดูดเวลกับ mage จะทำให้ mage กับเราเนี่ยมีการเงินและเลเวลที่ดีขึ้นครับแต่ย้ำว่าหลังจาก tag กับกลางเสร็จปุ๊บให้ mage เข้ามาเอา creep สามตัวเป็นแนวแกนแบบนี้เขาเรียกแกนตัว V ตรงนี้เนี่ยให้ mage มาเอาด้วยนะครับมันจะทำให้ mage เนี่ยได้เวลไม่งั้นถ้าเราไป tag กับ mage แล้ว mage ไม่มาดูดเนี่ย mage จะไม่สี่นะครับเนี่ยเดินเกมเสร็จปุ๊บเราได้ wave ทุกอัน tag กลางได้โคตรรวยหลังจากนี้ก็เดินหาบวกครับเดินหาบวกไปมองมีใครอยู่บ้างอ่ะเห็นเทล skill หนึ่งข้ามคือไปแล้วก็แทงอ่ะยิกยิกเขาเสีย flick ไปแค่นั้นนะครับจริงๆจังหวะนี้เดินกลับไปดักรอในพุ่มก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่วงรูอี้มันสวยดีครับผมก็แค่อยากลงรูเฉยๆผมเห็นรูไม่ได้ผมก็เลย warp เข้ารูแล้วจังหวะนี้ก็มารอ fight ใหญ่ที่มังกรนะครับจังหวะ fight มังกรผมต้องบอกงี้ว่าถ้าทีมเราได้เปรียบเราก็เปิดแต่โอ้ฉลามมันเข้ามั่ว stun เสียบซาตาดักเราล็อกโอ้โหกูจะกด punish ไอ้สัตว์เธอแม่ง โดน Chaos Arrow Tail ไปแต่ไม่เป็นไรเห็นไหมเนี่ย จังหวะนี้ทุกคนจำได้ไหมที่ผมบอกในตอนต้นเกมครับว่าถ้าเราเริ่ม buff ฟ้าเลยนะครับศัตรูเอา Objective เสร็จวิ่งเข้าป่ามันจะเกิดเหตุแบบนี้แต่เห็นไหมผมเอา buff เสร็จผมเดินกลับมา buff ฟ้าผมยังเพิ่งเกิดเลยนั่นหมายความว่าต่อให้ศัตรูเอา dark แล้ววิ่งเข้ามาเช็คป่าเราอยากจะเวทป่าเราก็ไม่สามารถเวทได้นะครับน่าจะเห็นภาพแล้วว่าการเดินเกมแบบนี้มันทำให้เราไม่เสียเปรียบในระยะช่วงต้นเกมนะครับแล้วจังหวะเมื่อกี้ผมปล่อย buff ให้ซาต้าไปด้วยความที่ว่าซาต้ามันมี buff ฟ้าแล้วมันเก่งนะฮะแล้วเราก็มี buff ฟ้าอยู่แล้วด้วย จังหวะแนวทางการเล่นของ Ryoma ก็อย่างที่เห็นแหละครับเดี๋ยวอธิบายง่ายๆเนาะสกิลหนึ่ง Ryoma ครับถ้าใช้โดนศัตรูหรือใช้ข้ามขื่อจะสามารถใช้ได้อีกทีเป็น damage ครับไม่มีอะไรนอกจาก damage แล้วกระโดดข้ามขื่อสกิลสองครับเป็นการ stun และทำ damage เลยครับถ้าเราจิ้มศัตรูที่ปลายของสกิลสองจะเป็นการ stun ครับ ulti ของ Ryoma จะเป็นการแทงยิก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 ไอแทงยิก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 ของมันเนี่ยเป็น damage ดูดเลือดนะครับเป็น damage over time ทุกครั้งที่โดนแทงไปยิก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 นี่แหละแล้วก็ลด cooldown ให้สกิลสองนะครับ passive ของ Ryoma ก็คือเกจสีแดงนะครับมันจะเต็มตามเวลาพอเต็มเสร็จปุ๊บก็จะฟาดศัตรูไปศัตรูที่โดนฟันจะติด slow และถ้าโดนฟันปลายดาบจะโดน damage แรงขึ้นนิดนึงนะประมาณนี้อันนี้คือสกิลทั้งหมดของ Ryoma แล้วการเดินเกมอย่างที่เห็น ผมจะเน้นฟาร์มฟาร์มเสร็จบวกได้ผมก็จะเดินไปบวกนะครับจังหวะนี้กูโดนรวบด้วยเดี๋ยวจะเกลื่อน อ่าประมาณนี้นะครับก็หาบวกหาเล่นระยะเอา Ryoma เป็นตัวละครที่เล่นระยะกลางนะครับกลางค่อนไกล <laughs> คือเราจะกิ้งสกิลหนึ่งไปตี passive แล้วก็แทงสกิลสองแล้วก็รูดแล้วเห็นไหมว่าเวลาเราเล่นแบบเนี้ยสมมุติ Ryoma เล่นแล้วได้เปรียบใช่ไหมครับผมจะเล่นแบบนี้ทุกรอบเลยนะครับเวทว่าฟ้าได้ผมจะเวทย้ำซ้ำไปเรื่อยๆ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 จนทำให้มันทำอะไรไปได้และเกมนี้ป่ามันเป็นฉลามผมเล่นฉลามบ่อยมากสมัยนี้นะครับผมรู้ว่าฉลามไม่มี buff ฟ้าก็คือขี้กากขี้เกลื่อนตัวหนึ่งนั่นแหละครับเพราะงั้น จังหวะนี้เราเวท buff ฟ้ามันได้สองตัวแล้วนะครับแล้วฉลามขึ้นมาบวกบนด้วยเนี่ยบางทีเราไม่ต้องเอา creep ก็ได้เนี่ยเดินไปเจอจิ้มแทงยิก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 แค่นั้นนะครับ แค่นั้นไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรเลยแล้วก็ถ้าจะหนีก็ขึ้น ขึ้นกระสวยหนีมากลางเคลียร์ wave creep แล้วก็เดี๋ยวก็ไปเอา objective ของเราคืนต่อได้ไม่ไม่มีปัญหานะการเล่นของเราจะเห็นว่าผมเนี่ยพยายามที่จะเดินเกมเดินบวกเดินเล่นซะเยอะกว่าการฟาร์มปกติ บอกนี้ถ้าเล่นเอรันดอร์ผมจะแนะนำว่าให้คุณฟาร์มไปเลยฟาร์มบ้านบึ้นฟาร์มชิบหายเลยแต่ถ้าเป็น Ryoma อาจจะเน้นการเดินบวกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และการฟาร์มสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าบวกไม่ได้แบบเลือด low เนี่ยก็กลับมาฟาร์มครับเทคนิคการฟาร์ม Ryoma ก็อย่างที่บอกไปอาจจะตี passive นะครับตี passive แทงสกิลสองนะครับแล้วก็เปิด ulti แนะนำว่าแทงสกิลสองแล้วค่อยเปิด ulti เพราะว่ามันจะทำให้เราใช้สกิลสองได้อีกทีหนึ่งด้วยความที่ ulti มันรี cooldown สกิลสองนั่นเองครับ <laughs> ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเน้นจิ้มยิกจิ้มยิกไป เอาจริงผมควรจะตีก่อนแทงนะแต่ผมแบบไม่ค่อยไม่ได้เล่นนานใช่ไหมว่าไม่ได้เล่นนานแต่ก็เป็นหนึ่งในตัว main ผมสมัยก่อนนะครับสามารถที่จะ แนะนำได้แหละผมว่าผมพอที่จะแนะนำได้สำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันเล่นง่ายครับ เนี่ยแทงไปแล้วจริงยิกเรียบร้อย แล้วก็เห็นไหมผมคุมกำเนิด buff ฟ้าเขาเลยนะแบบฉลามเขาไม่ได้ buff เลยนะครับผมเวลเก้าฉลามเวลเจ็ดนะฮะ จังหวะนี้ถ้าเป็นป่าที่ไม่มีการ sustain หรือว่าการดูดเลือด regen เลือดที่ดีก็กลับบ่อลูอี้ไปก็ได้นะแต่ถ้าเป็น Ryoma ก็ใช้ ulti ดูด wave creep ไปครับดูดเลือดไปเดี๋ยวก็เต็มละแล้วก็เดินวนแบบนี้จังหวะที่ไม่มีบวกเราก็จะเดินฟาร์มป่านะครับมี creep ป่าอะไรเกิดก็เดินฟาร์มไปแล้วด้วยความที่เกมนี้เรามีรูอี้เป็นโรมมิ่งด้วยนะครับรูอี้ก็จะช่วยเรียกเราในจังหวะที่เราไปไม่ทันได้นะครับ หรือว่าจังหวะเนี้ยเรารอเพื่อนได้เราก็รอก็ได้นะ มัน fight เยอะครับบางทีผมแบบอยากจะเอา creep แม่งเพื่อนโดนไล่อยู่กูก็ต้องกิ้งไปโซนอะไรเงี้ยมัน การเดินเกมมันค่อนข้างจะเยอะสำหรับ Ryoma นะต้องบอกนี้ มันเป็นตัวที่บวกบวกนัวบวกนัวฉลามใช้แท่นโดดไปแล้วรอจิ้มฉลามครับเจ๊เรียบร้อย เห็นไหม ตัวมันต้องบอกแบบนี้ Ryoma อาจจะไม่ใช่ตัวละคร rank เอส เอส แบบท่านคีร่าท่านเอรันดอร์ท่านซินเทียท่านฉลามนะครับแต่ Ryoma แก้พวกที่ผมพูดมาได้หมดเลยนะเอาจริงเนี่ยด้วยความที่ damage มันแรงนะครับเอรันดอร์ไม่ชอบ Ryoma ฉลามก็ไม่ชอบ Ryoma เพราะจังหวะเข้าไปง่ำเนี่ย Ryoma กิ้งถอยเสียบ slow เสียบจิ๊กจิ๊กจิ๊กแทงยิกยิกยิกเนี่ยฉลามมันไม่ชอบอยู่แล้วตัวหนีนะครับหรือว่าคีร่าเอาจริงคีร่าผมผมไม่ชอบเจอคีร่ามากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นเอรันดอร์ฉลามหรือซีเนเทียแบบเนี้ยเกลียด Ryoma หมดเลยนะครับ Ryoma มันเป็นตัวแบบ burst damage แป๊บเดียวครับ แทงยิกแทงถอยแทงยิกแทงถอยเนี่ยมันน่ารำคาญเพราะงั้นก็ถ้าเจอตัวละคร rank S tier S พวกนั้นหยิบ Ryoma ไปแก้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดอะไรจังหวะนี้ผมรอฉลามเนี่ย buff ผมเกิดนะแต่ว่าผมต้องการคุม buff ฟ้ามันครับแทงโดนนั่นนะเรียบร้อย อ่ะได้อีก buff หนึ่งสรุปว่าตั้งแต่สองนาทีเป็นต้นมาฉลามยังไม่ได้ buff ฟ้าสักอันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินเกมเป็นการกดอย่างหนึ่งของ Ryoma เหมือนกันคือต้องบอกว่าตำแหน่งป่าจริงๆเราจะทำหน้าที่ในการ เรียกเรียกได้ว่าเกือบทุกอย่างนะครับเราจะทำการเคลียร์ wave ป่า invade buff ชาวบ้านแล้วก็ทำ wave creep เองด้วยถ้าเป็นป่าที่ mobility สูงนะครับแบบนี้เห็นปะเราก็จะเป็นคล้ายๆกับ offlane ตัวเก็บ objective ตัวเคลียร์ป่านะฮะแล้วก็ตัวหาบวกตัวเคลียร์ wave กูทำหมดเอา <laughs> แม่งทำแทบทุกอย่าง แล้วก็ ว้ามาบวกเสร็จปุ๊บก็ถอยนะครับบวกเสร็จถอย creep ป่าเกิดแล้วอาจจะกลับไปเอาก็ได้หรือให้ซาต้าไปเอาก็ได้ จะโดดมันก็โดนเพื่อนแย่ง อ่ะเนี่ยแล้วก็ objective เกิดป่าก็ต้องทำผมต้องบอกนี้ป่าเป็นตำแหน่งที่ถ้ามือใหม่เล่นอาจจะปวดหัวนิดนึงยิ่งคุณเล่น Ryoma แล้วคุณจะแบบมือเป็นระวิงเลยครับคือบวกก็ต้องบวก fight ก็ต้องทำนะครับ บวกต้องทำเลนต้องทำนะครับป่าก็ต้องเก็บ objective นะครับถ้าตายก็โดนโทษคนแรกนะครับเป็นตำแหน่งที่เอาจริงมือใหม่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอก แต่ <laughs> ถ้าคุณเล่นมานานแล้วก็ลองลองป่าดูก็ได้ครับมันก็สนุกดี เป็นตำแหน่งเดินเกมที่มันดีนะ แต่ว่ามี creep เราก็ต้องเคลียร์ creep เคลียร์เสร็จ เดี๋ยวเพื่อนเรียกบวกเราก็ต้องบวกอีกนะครับ creep เกิดก็ต้องฟาร์มนะครับ ตำแหน่งเขาเรียกว่าภาระอันหนักอึ้ง <laughs> ภาระอันหนักอึ้งจริง แล้วเห็นไหมเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ใครที่หัดเล่นป่าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเร็วมากเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วกลับบ้านดีกว่าแต่ creep ป่าเต็มไม่ต้องกลับดูดๆไปเดี๋ยวก็เต็มแล้วนะฮะ กิ้งไปเสียบ skill หนึ่งโป๊ะรูดโป๊ะไปเสียบ skill สองนี่พูดผิดอ่ะกิ้งเสียบ skill สองตี passive ก็จริงควรจะตี passive ก่อนปะเออผมแบบกดไม่ติดสักที จะกดแล้วกดไม่ติดก็เลยเสียบสดแม่งเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เวลา fight ดูซาต้ามี ulti ใช่ป่ะบนหัวมัน ผมเห็นซาต้าอยู่ตรงกลางตายสี่นะแล้วก็เออเดี๋ยวถ้ามีใครมาบวกเราก็ค่อยบวก ตอนนี้ทำ wave creep ก่อน แทงยิกไป มาจ้ามาซาต้าซาต้ายังมีไม่มี ulti แล้วอันนี้ผมไม่ได้มองกะเสียบไว้เชีย กูโดนล่อไอ้สัสผมพลาดเองอันนี้ มองแบบมั่นมั่นใจแล้วว่าซาต้ามี ulti น่าจะบวกพร้อมเรา สรุปซาต้าน่าจะกดบินเล่นนะครับเมื่อกี้ พลาดเลยกู
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เวลาตายก็ต้องพิมพ์ขอโทษทีมแล้วก็ จิ้ม Quick Chat นะครับ ขอโทษนะเราผิดเองแต่เพื่อนผิดกว่า <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเปรี้ยวไปนิดนึงเอาจริงถ้าให้เดินแบบเดินแบบที่ผมบอกเดินแบบสบายๆไม่เปรี้ยวอะไรก็ ทำ wave creep แล้วก็กลับไปฟาร์ม นะครับมันก็จะจบแค่นี้แหละ ทำ wave creep กลับไปฟาร์มทำ wave creep กลับไปฟาร์มวนไปเรื่อยๆแล้วฉลามเป็นไรวะเนี่ยเปรี้ยวตีนนะ ฉลามเปรี้ยวตีนนะอยากหาบวก ตาต้าผมไม่เอาบูด้วยนะ ไปดักฆ่าแล้วนะ แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยหลายคนบอกเฮ้ยพี่ไม่เอา buff อ่ะ ผมมองว่า creep มันจะเข้าแล้วครับผมก็เลยเนี่ยมาเคลียร์เคลียร์ creep ก่อนนะครับตำแหน่งป่า <laughs> บอกแล้วป่าต้องทำเลนป่าต้องเก็บ objective ป่าต้องเคลียร์ creep แล้วป่าต้องเข้า fight ด้วยนะครับบางทีมันก็เห็นใจป่าหน่อยก็ดีนะครับกูเหนื่อย <laughs> กูเหนื่อยกูทำอะไรเยอะแยะ เวทก็ต้องเวทนะครับเดินก็ต้องเดิน objective ก็ต้องเอาถ้าไม่เอาก็ไม่มีใครเอา บางทีเจก็เหนื่อยบางทีเจก็ท้อนะพูดจริง โอเคเคลียร์เสร็จบวกเสร็จ อันนี้ถือว่าเราเคลียร์เลนเสร็จแล้วใช่ปะสิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้บางคนอาจจะ warp กลับบ้านแต่ถ้าคุณเล่นป่าบ่อยๆเนี่ยคุณเดินมา <laughs> ตี creep ulti ยิกยิกยิกดูด wave creep creep ตายก็เลือดมานะครับได้เลือดเข้าตัวแล้วก็แทงยิกยิกยิกแป๊บเดียวเลือดก็จะเต็มละนะฮะเพราะงั้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นป่าที่มีดูดเลือดสักนิดนึงไม่ต้องกลับบ้านหรอกครับจิ้มดูดจิ้มดูดเอา แทงไป แทงเคลียร์ๆแป๊บเดียว แล้วก็กลางเกม late game ถ้ามองว่าโดน stun บ่อยก็เปลี่ยนรองเท้าลด cooldown เป็นรองเท้ากันซีซีรองเท้าเกราะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาออกแบบผมนะแบบรองเท้าลด cooldown อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่แม้การออกลด cooldown ก่อนมันทำให้เราแบบพริ้วมากขึ้นนะครับลด cooldown มากขึ้นกลิ้งได้บ่อยขึ้นแทงได้บ่อยขึ้นซอยได้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันมันแจ่มกว่าเยอะเลย แจ่มกว่าการที่แบบ เปิดมาออกดาบห้าร้อยบาทอะไรเงี้ยไม่มีลด cooldown ก็เดินต้าตุ่มตวงต้าตุ่มตวงไปนะครับ ถึงต้นเกมจะได้เวลน้อยกว่าแต่ถ้าเราเดินได้บ่อยกว่า tag wave creep ได้บ่อยกว่าสรุปเราก็เวลนำป่ามันอยู่ดีอะดูจากตอนนี้ก็ได้นะครับ อ่ะบนโผล่รอเล่นบนนะ เขาไม่ยอมกลับเงาเลยนะกลัวโดนผมแทง โอ้โหโดนฟิกตัน กูจะตาย กูจะม่องกูจะม่องกูจะม่องอะไรแต่ก็ยังดีครับเกมนี้ ต้องบอกว่าเหมือนลูอี้จะร้อยดาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ละไอดีนี้ผมก็เกือบร้อยได้อีกสองสามดาวมั้งน่าจะร้อยนะครับ ก็ทีมเล่นเป็นครับ เรียกว่าดึงประสิทธิภาพตัวละครมาให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็เนี่ยเห็นปะเรายืนระยะรอจิ้มศัตรูเข้ามาก็กิ้งเสียบจิ้มรูดจิ๊ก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 เนี่ยถอยถอยแทงจิ๊ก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 เรียบร้อย ฉลามทำอะไรไม่ค่อยได้เว้ยยิ่งเกมตามนี่ยิ่งแบบเป็น เขี้ยวอสูรทะเลตัวตลกแห่งท้องทะเลเลยแต่ต้องบอกว่าตัวมันเก่งนะฉลามแบบ เอาจริงนะเล่นเล่นง่ายๆเล่น Ryoma เล่น Allain ดีกว่าสำหรับผม ฉลามมันมันเก่งแต่มันเล่นยากเลยผมว่ามือใหม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับประมาณนี้กับการเดินเกมของ Ryoma นะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าไอการฟาร์มต้นเกมอ่ะที่บอกไปฟาร์มต้นเกมยังไงเดินเกมยังไงนะครับเคลียร์ wave creep เติมเลนทำเลนแล้วก็บวกหาฟาร์มบนไปเนี่ยวิธีการเล่นป่าประมาณนี้นะครับผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้าเกมนี้เน้นเดินอย่างเดียวเลยเชื่อ เอ็ม วี พี ก็ไม่ได้อนาถสัตว์ <laughs> เจอกันนะเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวไปก่อนเอ้แต่ผมว่า damage ผมเยอะนะ ผมว่า damage ผมเยอะนะเอาจริงคนดู สามสิบนี่ไง damage เยอะสุดในเกม ไม่ได้ M ไอ้สิกูไม่ได้ฆ่าเยอะนี่ รับ damage ก็เยอะสุด ในทีมนะ <laughs> โอเคไปก่อนแล้วเจอกันเจอกันนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ